สรุปอธิบายนะครับเจาะลึกแล้วก็เจาะ Easter egg ต่างๆของ Attack on Titan Final Season Part ที่ 2 ตอนที่ 1 นะครับหรือจะเรียก Attack on Titan Final Season EP ที่ 17 ก็ได้ บอกเลยว่าเจาะลึกแน่นอนนะครับก็เหมาะสมสำหรับคนที่ดูการ์ตูนมาแล้วนะ หรือนะครับที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถมาดูเจาะลึกนี้ได้นะครับแล้วก็ไปดูซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะทำคลิปอธิบายอนิเมะนะครับหรือว่านะครับเจาะลึกเกี่ยวกับตอนใหม่ โดยจะใส่นะครับ Easter egg ต่างๆนะครับหรือข้อมูลใส่เข้าไปนะครับเผื่อใครงงเนี่ยเกี่ยวกับตอนใหม่นี้ คือถ้าดูคลิปผมผมหวังว่าจะไม่งงกันนะ เพราะว่าผมพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดว่าทำไมกันนะครับไอ้ตรงนั้นตรงนี้เหตุการณ์ตรงนั้นจึงเกิดขึ้นและทำไมเหตุการณ์ตรงนั้นจึงเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่าดูคลิปนี้เคลียร์ไม่งงแน่นอนนะครับสามารถไปดูตัวเต็มก่อนก็ได้นะในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับในตอนใหม่นี้นะครับแล้วก็ถ้างงเนี่ยก็มาดูช่องผมนะครับหรือสามารถดูไปพร้อมกันได้เลย จะได้ไม่งงนะครับสำหรับตอนใหม่นะครับว่าทำไมเหตุการณ์ต่างๆ จึงเกิดแบบนั้น และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ก็กดซะนะครับหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า ก็สำหรับฉากเปิดมาเลยนะครับของ Attack on Titan ภาคใหม่นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาแล้วก็เป็นฉากที่โหดมากเลยนะ หลังจากที่รีวายนั้นนะครับก็คือระเบิดไปพร้อมนะครับกับเจ้าซีเยเกอร์ จึงทำให้นะครับรีวายตอนนี้สภาพเนี่ยเจ็บปางตายเลย ซึ่งภาพแรกที่เราได้เห็นนะก็โหดเลยล่ะเพราะว่าจะเห็นว่าเป็นสภาพนิ้วคนนะครับที่ขาดออกมา ซึ่งนิ้วนี้นะครับเป็นนิ้วของรีวายนะครับรีวายนั้นนิ้วของเขาขาดมาเลยนะครับจากแรงระเบิดที่ถูกโจมตี ซึ่งเราก็จะเห็นสภาพร่างนะครับของรีวายนะครับที่หายใจโรยรินใกล้ตายสุดๆแล้วนะครับโดยเป็นฮันจินะครับที่มาพบร่างของรีวายพอดีนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะครับสภาพแย่มากๆ ซึ่งในบริเวณนั้นนะครับจะเห็นเป็นควันออกมานะครับจากไททันวิปริตนะครับเนื่องจากว่าไททันวิปริตตนนี้เนี่ยได้ควานท้องของตนเองนะครับแล้วก็จับทางด้านของซีเกเกอร์นะครับยัดใส่ไว้ในท้องของตนเอง ซึ่งแน่นอนนะครับมันจะเกิดปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างนี่แหละที่จะพลิกชีวิตนะครับของซีเกเกอร์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยในจุดนี้ ซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับเจ้าฟล็อกเนี่ยที่คุมตัวฮันจินะครับแล้วก็พยายามนะครับที่จะจัดการนะครับรีวายนะครับแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆนะครับเกิดควันพวยพุ่งออกมานะครับจากตัวไททันวิปริตซึ่งแน่นอนนะครับควันพวกนี้ทำให้พวกของไอ้เจ้าฟล็อกเนี่ยตกใจมากๆเพราะอยู่ดีๆเนี่ยร่างของซีเกเกอร์นะครับก็ออกมานะครับจากตัวไททันวิปริตนะครับก็ตกใจอยู่แล้วแหละอยู่ดีๆก็ออกมา ซึ่งในจังหวะนี้เองนะครับฮันจิก็เลยนะครับรีบพาร่างของรีวายหนีโดยการที่พารีวายนั้นนะครับก็คือกระโดดลงไปในน้ำเลยนะครับว่ายน้ำหนีไป ซึ่งหากใครสังเกตดูดีๆนะจะเห็นว่าตอนนี้สภาพหน้าของรีวายก็ยับเลยเนาะถูกไม้นะครับเสี้ยนไม้เนี่ยทิ่มตามหน้าตามตานะครับแล้วก็นิ้วที่ขาดร่างกายเนี่ยแย่สุดๆ ซึ่งโอเคนะครับตอนเนี้ยจุดที่มันเป็น point หลักๆ เลยหลายคนสงสัยว่า แล้วทำไมซีกเยเกอร์เนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพมาได้นะครับซึ่งเขาก็เฉลยไปในตอนนี้เลย ซึ่งถือว่าอนิเมะทำฉลาดเลยนะครับไม่ต้องให้คนนั้นไปงงนานนะครับว่าทำไมนะครับทางด้านของซีกเยเกอร์นั้นนะถึงได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับโดยจะเห็นนะครับเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ใน path นะครับหรือว่าเส้นทางเนี่ยกำลังช่วยเหลือนะครับซีกเยเกอร์โดยการปั้นร่างของซีกเยเกอร์มาจะเห็นว่าเห็นไหมปั้นตรงส่วนท้องแล้วแล้วก็ส่วนขากำลังปั้นขึ้นมาและนี่แหละก็คือเหตุผลนะครับที่ซีกเยเกอร์นั้นสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเหตุผลตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องรอให้ EP ต่อๆไป หรือเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้นะครับแต่เป็นว่าเหตุผลที่ซิกเยเกอร์สามารถกลับมามีชีวิตได้ด้วยเหตุผลนะครับที่ถูกกลับมาชุบชีวิตนะครับด้วยหญิงสาวคนนี้แหละเป็นคนทำให้ ซึ่งเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ในการต่อสู้นะครับก็คือในเมืองและเราจะเห็นว่านะครับทางด้านเอเรนนั้นได้กลายร่างเป็นร่างไททันของตนเอง ก็ทุกคนอยู่บริเวณนั้นนะครับก็จะรู้นะครับต่อให้อยู่บนคุกใต้ดินนะครับหรือว่าอยู่ข้างบนก็จะเห็นว่าเอเรนนั้นนะครับพร้อมจะสู้และบนฟ้านะครับจะเห็นว่ามีเรือเหาะเต็มไปหมดเลย ซึ่งจะเป็นเรือเหาะนะครับของฝั่งมาเลนะครับแต่ว่าผมขออธิบายเพิ่มเติม เรือเหาะนี้นะครับโดยเดิมทีแล้วเนี่ยเขาวางแผนว่าจะมาช้ากว่านี้ก็คือจะเอาคนทั้งโลกมาเลยนะก็คือแบบว่าเอาตัวแทนประเทศต่างๆนะครับเอาทหารสงครามต่างๆ มาแต่ว่านะครับได้มีการตัดสินใจแล้วครับว่าควรจะรีบมาบุกเลยนะครับเพราะว่าหากรีบมาบุกเลยนะครับทางด้านฝั่งชาวเอลเดียเนี่ยก็คือพวกพระเอกเนี่ยก็คือจะยังไม่ทันได้ตั้งรับนะครับยังไม่สามารถรวมกำลังพลได้นะครับหรือคิดแผนอะไรได้ก็เลยคิดว่ามาบุกกันเองเลย จึงทำให้สงครามครั้งนี้นะครับที่เห็นทหารเนี่ยโรยตัวมาเนี่ยก็จะเป็นทหารนะครับฝั่งมาเลแทบจะทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นฉากที่ถูกตัดมานะครับแก้เครียดเอาฮานะครับจะเห็นว่านะครับพีคฟิงเกอร์นั้นนะครับก็แขนขาดนะครับโดยสาเหตุที่แขนขาดเลยเนี่ยก็คือเป็นการช่วยเหลือนะครับจากไททันกรามนะครับเพราะว่าพีคนั้นเนี่ยถูกจับอยู่ใช่ไหมก็แขนขาดไปแต่ก็ไม่เป็นอะไรนะด้วยพลังของไททันเนี่ยเผื่อใครไม่ทราบ ก็คือสามารถฟื้นฟูร่างกายของตนเองได้นะครับเดี๋ยวก็ฟื้นฟูกลับมา แล้วก็ในท้ายที่สุดเราจะเห็นว่านะครับก็คือไททันเกวียนหรือว่าพีคเนี่ยก็พาเจ้าหนูกาบีนะครับหนีไปจากตรงนั้น และหากใครลองสังเกตดูดีๆนะไอ้ที่หนีไปได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเอเรนนั้นนะครับยอมปล่อยไปนะจริงๆสามารถจับได้ แต่ส่วนเนี้ยเดี๋ยวเขาจะอธิบายต่อนะครับในช่วงหลังๆ และ EP หลังๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกทีพอถึงช่วง EP นั้น แล้วก็จะเป็นถึง part การต่อสู้และซึ่ง part การต่อสู้ถือว่าทำมาได้ดีและก็สนุกมากๆเลยนะครับตอนแรกคิดว่าจะทำแย่หรือเปล่านะ ด้วยเวลาผมนับได้ว่านะครับทำได้ดีกว่า Final Season part ที่ 1 part ที่ 2ทำได้ดีกว่านะครับจะเห็นว่าเอเรนนั้นนะครับต่อสู้กับไททันกรามอย่างดุเดือดเลยนะครับซึ่งไททันกรามนั้นเร็วมากๆเอเรนนะครับไม่สามารถตามความเร็วของไททันกรามได้ และไททันกรามนั้นนะครับก็สามารถหนีนะครับการโจมตีนั้นไปได้นะครับและเราจะเห็นว่านะครับเอเลนก็มองขึ้นไปบนฟ้านะครับซึ่งเป็นการดูนะครับไรเนอร์นะครับที่อยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าเอเรนนั้นรอให้ไรเนอร์นั้นโดดลงมานะครับเพราะว่าเอเรนพร้อมจะสู้กับไรเนอร์นะครับผู้ครอบครองพลังไททันเกราะซึ่งการถูกตัดไปนะจะเห็นว่าเยเลน่านะครับคือเยเลน่าเนี่ยเผื่อใครงงนะคือใครนะครับเรื่องที่แล้วก็มีบทบาทอยู่นะ โดยเยเลน่าเนี่ยก็คือเป็นคนที่คลั่งไคล้นะครับในตัวของซีเยเกอร์และหวังว่าให้เอเรนนั้นร่วมมือกับซีเยเกอร์ทำในสิ่งนะครับที่ซีเยเกอร์นั้นต้องการนะครับเยเลน่าพยายามเตือนนะครับว่าให้เอเรนนั้นรีบหนีไปก่อนหรือว่าหลบไปอย่าต่อสู้เพราะว่ายิ่งต่อสู้ในสงครามครั้งนี้นะครับยิ่งเสียเปรียบแต่เอเรนนั้นไม่ฟังเยเลน่านะครับเอเลนนั้นนะครับเหมือนกับว่าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ได้เป็นไปตามแผนก่อนหน้านี้แล้วคือเหมือนจะผิดแผนไปซึ่งเยเลน่าก็ไม่ได้โง่นะเธอเหมือนจะรู้แหละครับว่าเอเลนนั้นจะไม่ทำตามแผนนะครับที่วางไว้ก่อนหน้านี้แน่นอนและทันใดนั้นเองนะครับเอเลนก็ลงไปที่เมืองนะตอนแรกมันอยู่บนประมาณแบบบนปราสาทอะไรประมาณนี้และก็ไปรอนะครับให้ทางด้านของไรเนอร์โดดลงมาซึ่งไรเนอร์นั้นก็โดดลงมาและก็กลายร่างเป็นไททันเกราะในการจะต่อสู้กับเอเรนนะครับและเราเห็นทั้งสองคนก็คือใส่เข้ากันเลยนะครับเหมือนชนช้างกันเลยซึ่งมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยด้วยนะจะเห็นว่าเอเรนนั้นนะครับใส่ท่าถ้าใครดูมวยปล้ำเนี่ยจะเป็นท่า spear ใส่ทางด้านของนะครับไททันเกราะนะครับของไรเนอร์ซึ่งหากใครจำกันได้นะครับผมเคยทำคลิปแล้วแหละไททันเกราะของไรเนอร์นั้นมีต้นแบบมาจากนักมวยปล้ำชื่อดังอย่างบล็อกเลสเนอร์ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเป็น Easter egg เล็กๆและการที่อาจารย์ใส่เข้ามานะครับเป็นการต่อสู้ที่คล้ายมวยปล้ำนะครับที่เอเลนนั้นทำการ spear ใส่ทางด้านของไรเนอร์และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่เจ้าหนูกาบีนะครับโดยตอนนี้เจ้าหนูกาบีนะครับก็ไปพบกับผู้บัญชาการมากัสและเราจะเห็นว่าผู้บัญชาการมากัสนั้นก็เป็นห่วงนะครับในตัวของกาบีแล้วก็ฟัลโก้นะครับคือก่อนหน้าเนี่ยเราจะคิดว่า คนมาเลเนี่ยอย่างผู้บัญชาการมากัสใช่ไหมเป็นชาวมาเลจะต้องเกลียดชังไอ้พวกเผ่าพันธุ์นะครับชาวเอลเดียแน่นอนแต่ปรากฏว่าก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็ตามหาฟัลโก้นะครับแล้วก็พี่ชายของฟัลโก้นั้นก็ถามด้วยแหละครับว่าตอนนี้ทางด้านฟัลโก้เป็นอย่างไรบ้างนะครับและเราก็จะได้รู้แหละครับว่าผู้บัญชาการมากัสรู้แล้วแหละครับว่าทางด้านของซีเยเกอร์นั้นหักหลังชาวมาเลนะครับเข้าร่วมกับเอเรนเพื่อทำการร่วมมือกันนะครับซึ่งสาเหตุที่รู้นะครับอันนี้เป็น Easter egg อีกแล้วโดยเป็นข้อมูลตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับก็คือพิกฟิงเกอร์หรือว่าไททันเกวียนนั้นนะครับจับผิดสังเกตได้แหละครับว่าทางด้านของซีเยเกอร์นั้นน่าจะหักหลังมาเลนะครับก็เลยเป็นต้นเหตุและการในการบุกมานะครับเป็นแผนทั้งหมดในตรงนี้และท้ายที่สุดก็ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นนะครับจะพยายามไปช่วยเหลือฟาลโก้แต่ว่านะครับกาบีเนี่ยรู้ว่าตอนเนี้ยฟาลโก้แย่แล้วนะครับเพราะว่าฟาลโก้นั้นนะครับดันไปได้วายนะครับของซีเยเกอร์หากซีเยเกอร์นั้นคำรามนะครับก็จะทำให้นะครับกลายเป็นไททันวิปริตทั้งหมดเลยซึ่งเดี๋ยวส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญนะครับแต่ EP นี้เนี่ยก็มีการจบนะครับเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาตรงนี้ไว้เพียงแค่เท่านี้เท่านั้นและเหตุการณ์ก็ถูกตัดไปที่ part การต่อสู้อีกแล้วนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมเลยนะครับทำมาได้ดีมากๆทั้ง2คนไม่ว่าจะเป็นไททันจู่โจมของเอเลนหรือไททันเกราะของไรเนอร์นั้นนะครับต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสูสีก็จะเห็นว่าเอเลนนั้นสามารถต่อยไรเนอร์ล้มไปได้ไรเนอร์นั้นนะครับก็สามารถคว่ำเอเลนแล้วก็ต่อยได้เอเลนก็ถีบหน้ากลับไปนะครับและไรเนอร์นั้นทำการจับหัวของเอเลนนะครับเพื่อหวังจะให้นะครับทางด้านของไททันกรามเนี่ยที่กำลังลอบอยู่ด้านหลังจะกินนะครับที่ท้ายทอยของเอเรนนะครับโดย Easter egg ก็เหมือนเดิมเนาะก็คือหากกินที่ท้ายทอยแล้วก็จะสามารถครอบครองพลังไททันของเอเรนได้แต่ปรากฏว่าเอเรนนั้นยังมีไม้ตายลับของตัวเองอยู่นะครับโดยการที่เขานั้นมีพลังไททันค้อนสงครามโดยพลังไททันค้อนสงครามนั้นสามารถสั่งสร้างอาวุธได้นะครับพี่แกก็เลยสร้างเป็นหอกแหลมออกมา รอบตัวเองเลยนะครับจึงทำให้ไททันกรามแล้วก็ไททันเกราะนั้นก็คือลอยขึ้นไปแล้วถูกเสียบอยู่ก็เลยไม่สามารถจะมาขโมยนะครับพลังไททันของเอเรนได้นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามีการต่อสู้และเอเรนเริ่มเสียเปรียบเพราะว่าไททันเกวียนนั้นนะครับก็ยิงกระสุนใส่ที่หัวของเอเรนนะครับซึ่งพอยิงไปแล้วเนี่ยจะทำให้เอเรนนั้นหยุดชะงักเล่นเอานะครับไอ้พวกกองเชียร์เนี่ยก็คือเยเลน่าเลยพวกเนี้ยต่างตกใจเลยนะครับที่เห็นแบบนี้เพราะว่าโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้น่าจะแย่แล้วนะครับเอเรนกำลังถูกรุมและไรเนอร์นั้นนะครับไททันเกราะก็เลยนะครับหยิบอาวุธที่เอเรนสร้างขึ้นมานะครับทำการแทงใส่เอเลนนะครับเพื่อทำการหยุดยั้งเอเรนเอาไว้และเหตุการณ์ก็ถูกตัดไปนะครับก็เป็นคุกใต้ดินนี่แหละก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าจะเอายังไงจะเข้าร่วมกับเอเรนหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงกันแน่หรือจะต่อต้านเอเรนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ลองไปพูดกับมิกาสะนะครับเพราะว่ามิคาสะเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดณตรงนั้นนะครับถ้าจะจัดการเอเลนหรือจัดการใครก็แล้วแต่ซึ่งมิคาสะก็ยังลังเลอยู่เลยครับว่าจะจัดการเอเลนดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าเธอนั้นยังรักในตัวของเอเรนอยู่แล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับ Attack on Titan นะครับในตอนใหม่นี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น Attack on Titan Final Season Part 2 ตอนที่ 1 หรือนะครับจะเรียกว่า Attack on Titan Final Season ตอนที่ 17 ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ละกันนะที่จะเรียกนะครับเดี๋ยวผมขอลองสรุปอีกทีว่าจะเอาแบบไหนนะครับก็อยู่ที่ความนิยมละกันว่าเขาเอาแบบไหนกันและเหมือนเดิมหากใครนะครับอยากจะรับชมอะไรคอมเมนต์มาคลิปเนี่ยผมพยายามจะเจาะลึกให้ Easter egg ต่างๆนะครับเกี่ยวกับตอนใหม่นะครับคือจริงๆแล้วคุณไปดูแบบตัวเต็มมาก่อนนะแล้วก็ค่อยมาดูช่องผมนะครับอันนั้นจะสนุกกว่านะครับเพราะว่าผมจะพยายามอธิบายทุกอย่างว่าในเรื่องทำไมการเหตุการณ์ตัวนู้นตัวนี้ทำอย่างนี้อย่างนั้นนะครับแล้วก็จะมีเวอร์ชันที่มัน spoil ลึกกว่านี้อีกในช่อง ก็คือจะทำเจาะลึกข้อมูลต่างๆนะครับที่เป็น Easter egg นะครับในสัปดาห์นั้นๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Attack on Titan นะครับและเหมือนเดิมหากใครอยากรับชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามช่องทางนั้นได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ